สวัสดีนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัด 6.2 นะครับเรื่องกฎของแก๊สในอุดมคติและกฎความดันย่อยของแก๊สนะครับอันนี้มาดูข้อ1นะครับข้อ1ยางรถยนต์เส้น1นะครับมีปริมาตร10 ลิตร อัดอากาศจนมีความดัน 32 psi ที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสเมื่อใช้งานไประยะหนึ่งพบว่าความดันลดลงเหลือ 28 psi ตอนนี้ความดันเปลี่ยนถูกไหมครับ ที่อุณหภูมิเดียวกันดังนั้นเราจะไม่สนใจอุณหภูมิแล้วเนาะตอนนี้เพราะเราบอกว่าอุณหภูมิคงที่ จำนวนโมลของอากาศที่รั่วออกจากยางรถยนต์ เป็นเท่าใดเมื่อกำหนดให้ยางรถยนต์มีปริมาตรคงที่แต่คราวนี้พอเรามาดูข้อมูลนะครับทุกคนตอนนี้ มันเปลี่ยนความดันแต่ปริมาตรก็คงที่ถูกไหมครับแล้วก็ ตัวอุณหภูมิก็คงที่ นั้นการที่จะหาโมลที่เปลี่ยนเนี่ยทุกคนเราจะต้องใช้ ideal gas ในการคำนวณก็คือสำหรับข้อนี้นะครับเราจะต้องใช้ PV นะครับเท่ากับ nRT แล้วตัว N ตัวเนี้ยจำนวนโมลตรงเนี้ย มันจะเป็นโมลของแก๊สที่เปลี่ยน นะครับก็คือ เราจะหาจาก PV R แล้วก็ T ที่สภาวะตรงนี้ที่โจทย์ให้มาเนี่ยจากข้อมูลตรงนี้นะครับก็คือเราจะหาโมล เราก็เลยต้องย้ายข้าง R กับ T ไปฝั่งนู้นนะครับก็จะได้เป็น PV เท่ากับ N เท่ากับ PV ส่วน RT นะครับจากนั้นเนื่องจากอย่างที่บอกว่าโจทย์บอก อุณหภูมิและปริมาตรของแก๊สเห็นไหมครับคงที่เนาะนั้นจำนวนโมลที่หายไปนะครับเราก็เลยใช้ ideal gas ในการคำนวณได้เลยก็คือตัว N ตัวเนี้ยโมลตรงเนี้ย มันก็จะเป็น N เริ่มต้นลบ N สุดท้ายเพราะเริ่มต้นมันจะมีเยอะกว่าแล้วสุดท้ายมันจะคือโมลที่เหลือ นั้นเราก็ แทนค่าลงไปในสมการนี้ได้เลยนะครับทุกคน ซึ่ง เนื่องจากว่าการหาโมลเริ่มต้น มันจะเป็นที่ความดันหนึ่งถูกไหมครับแล้วก็โมลสุดท้ายมันก็จะเป็นที่ความดันหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยเราเลยใช้เป็นP 1 V 1 P 1 V คูณ V นะครับส่วน RT ก็คือของโมล เริ่มต้นแล้วก็โมลสุดท้ายก็คือ วัดจากความดันสุดท้ายก็คือ P2 V2 RT ตรงเนี้ยก็คือมาจากสูตรนี้ครับทุกคน นั้นเมื่อ เราดูจากข้อมูลเราก็จะเห็นว่า VRT ที่เราบอกว่าคงที่เนี่ย มันก็จะต้องมีค่าเท่ากัน นั่นก็จะกลายเป็นเอาความดัน เริ่มต้นลบความดันสุดท้ายคูณกับ VRT เราก็จะได้จำนวนโมลของแก๊สที่หายไป มาแทนค่านะครับ เห็นไหมก็จะเป็น32ลบ28 psi แต่คราวนี้ทุกคน พอเราใช้ PVNRT เนี่ย หน่วยความดันนะครับจะต้องเป็น ATM หลังจาก PSI เราจะต้องเปลี่ยนเป็น ATM ซึ่งตรงนี้เขาไม่ได้กำหนดมานะครับแต่ถ้าเราเปิด ข้อมูลนะครับ เราก็จะเห็นว่า1 ATM นะครับจะเท่ากับ 14.7 PSI แล้วเราก็เลยต้องเปลี่ยนหน่วยตรงนี้ก่อนก็คือเปลี่ยนจาก PSI ที่ทราบเนี่ยให้เป็น ATM นะแล้วถึงจะมาคูณกับ V แล้วก็ส่วนด้วย RT นะครับ นั้น V นะครับปริมาตรก็จะเป็น 10 ลิตรตามที่โจทย์กำหนดมานะครับ R ก็ 0.082 ส่วนอุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสก็แปลงให้เป็นเคลวิน เอาไปบวกกับ 273 เราก็จะได้ จำนวนโมลของอากาศที่หายไปนะครับก็คือ 0.1 โมล ต่อไปข้อ 2 นะครับ การเติมแก๊สไนโตรเจนใน ยาง ที่มีความจุนะครับ 12 ลิตรนะครับ ให้มีความดัน 29.4 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ที่อุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียสนะครับจะต้องใช้แก๊สไนโตรเจนกี่กรัม เราจะหามวลใช่ไหมครับ ที่อุณหภูมิปริมาตรและความดันคงที่ดังนั้นข้อนี้ เราก็คำนวณโดยใช้ PV เท่ากับ nRT นะครับ แล้วพอเราได้โมลตรงนี้เราก็เปลี่ยนเป็น G ส่วน MW ซึ่งแก๊สไนโตรเจนทุกคนมันจะเป็น N 2 อะตอมถูกไหมครับเพราะอยู่ในรูปโมเลกุล เราก็จะรู้มวลต่อมวลของมันก็คือเท่ากับ 28 แต่คราวนี้ตัวความดันทุกคน 29.4 psi หรือ 29.4 ปอนด์ต่อตารางนิ้วเนี่ยจะต้องแปลงเป็น ATM ก่อนเนาะนั้นเมื่อเราจะแทนตรง P ตรงเนี้ยเราก็จะต้องเอา เขาเรียก 29.4 เนี่ย นะครับไปคูณกับ 1 ATM ส่วนด้วย 14.7 ก่อนถูกไหมครับหรือตรงนี้เราจะย้ายข้างจัดสมการใหม่ก่อนก็ได้เราค่อยแทนตัวเลขเข้าไปครั้งเดียวเราก็จะได้โมลนะครับเท่ากับ PV ส่วน RT แล้วตรงนี้สิ่งที่เราจะหาคือมวลนะครับ เราก็จะ หามวลออกมาก่อนแล้วก็ค่อยไปแปลงเป็น มวลหรือตรงนี้เราจะใส่เป็น G ส่วน MW เลยก็ได้นะครับก็คือใส่มวลต่อมวลไปเลยก็ได้แล้วแต่เรานะอันนี้ครูจะแทน โดยการหามวลก่อนนะครับทุกคน เห็นไหมเนี่ยจากความดัน 29.4 psi ก็แปลงเป็น ATM ก็คูณ factor 1 ATM ส่วนด้วย 14.7 psi เข้าไปแล้วก็คูณกับ V นะครับก็คือ 12 ลิตรส่วน R ก็คือ 0.082 นะครับ T 27 องศาเซลเซียสก็คือ 300 เคลวินเพราะเราจะเอามาบวกกับ 273 นะครับเราก็จะได้จำนวนโมลมาเป็น 1 โมล หลังจากนั้นเราก็เอาโมลตรงเนี้ย ถ้าเราหาโมลก่อนเหมือนกับที่ครูหานะครับหรือบางคนอย่างที่บอกว่าตรงเนี้ยจะแปลงเป็น G ส่วน MW ไปเลยก็ได้นั้นพอเราได้โมล นะครับ เราก็จะใช้มวลต่อโมลของแก๊สไนโตรเจนนะครับไปคำนวณหามวลนั้นมวลของไนโตรเจนก็จะเท่ากับ 1 โมลคูณกับ 28.02 กรัมต่อ 1 โมล หรือจริงๆทุกคนเราใช้แค่ 28 นะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับข้อมูลที่กำหนดมา เราจะใช้เป็น 28.02 หรือ 28 ก็ได้นะครับ ก็จะได้มวลของแก๊สไนโตรเจนนะครับ เท่ากับ 28 กรัม ต่อไปข้อ 3 นะครับทุกคน ภาชนะใบหนึ่งนะครับ ขนาด 5 ลิตร บรรจุแก๊สชนิดหนึ่ง 3.25 กรัมนะครับ ที่ความดัน 1 บรรยากาศ อุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียส มวลต่อโมลของแก๊สชนิดนี้เป็นเท่าไหร่ การหามวลต่อโมลนะครับ ก็ต้องใช้ ideal gas เนื่องจากว่าเราทราบปริมาตร ทราบมวล ทราบความดัน ทราบอุณหภูมิทุกอย่างคงที่หมดเนาะ เราก็จะใช้ PV เท่ากับ nRT ซึ่งจริงๆ ตรงเนี้ยทุกคนเราจะหา N ก่อน แล้วก็ไปแปลงเป็นกรัมต่อโมลจาก 3.25 กรัมตรงนี้ก็ได้ หรือตรงเนี้ยทุกคนจะใส่เป็น G ส่วน MW ก็ได้ อ่ะความดัน 1 บรรยากาศละ หน่วยไม่ต้องเปลี่ยนละ ปริมาตรเป็นลิตรแล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยน อุณหภูมิอ่ะ27 องศาเซลเซียสตรงนี้ก็แปลงเป็นเคลวินซะ แล้วก็แทนลงไปใน PV เท่ากับ nRT หรือ PV เท่ากับ G ส่วน MWRT ขึ้นอยู่กับความสะดวกของพวกเราเลยนะครับนั้นตอนนี้ ครูจะหาโมลออกมาก่อนนะเราไปใช้ factor ในการหามวลต่อโมลอีกรอบหนึ่งนั้นครูก็เลยย้ายข้างตรงนี้ PV เท่ากับโทษที N นะครับไปย้าย RT ไปก็เลยกลายเป็น PV ส่วน RT อ่ะ P ก็แทนได้เลยนะครับ คือ 1 ATM V ก็คือ 5 ลิตร R ก็คือ 0.082 ส่วน T ก็ 27 บวก 273 ก็คือ 300 เคลวินเนาะเราก็จะได้โมลออกมาเป็น 0.2 โมล จากนั้นเราก็เอาโมลตรงเนี้ยที่มีมวลเป็น 3.25 กรัมเนี่ยไปหามวลต่อโมลได้เลยนะครับ เราก็จะได้มวลต่อโมลเท่ากับ 3.25 กรัม ต่อ 0.2 โมลนะครับ ก็จะเท่ากับ 16 กรัมต่อโมล ต่อไปข้อ 4 นะครับ ข้อ 4 นะครับ จงหาความหนาแน่นของแก๊ส P ที่อุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียส ความดัน 740 มิลลิเมตรประหลอดนะครับ โดยที่แก๊สนี้มีมวลโมเลกุลเท่ากับ 64 ทุกคนนั่นหมายความว่าเราทราบกรัมต่อโมลของแก๊สนี้ถูกไหมครับ และถ้าเราดูจากข้อมูลเนี่ย อุณหภูมิคงที่ความดันคงที่ เราก็ใช้ข้อมูลตรงนี้ในการคำนวณหาความหนาแน่นได้เลย โดยใช้ ideal gas นะครับ ก็คือจาก ข้อมูลตรงนี้เราจะต้องแปลงอุณหภูมิให้เป็นเคลวินก่อนเนาะเราก็แปลงความดันให้เป็น ATM เนาะก็จาก 740 มิลลิเมตรประหลอดก็คูณด้วย 1 ATM ต่อ 760 มิลลิเมตรประหลอด ซึ่งถ้ามันยังตัดไม่ได้ไอ้ตัวเลขยังคิดยัง ตัดตัวนี้ไม่ได้ก็ค้างตัวเลขไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาแทนใน PV เท่ากับ nRT แล้วก็ทำไมครับทำการแปลงสมการนะครับ ให้มันอยู่ในรูปของมวลโมเลกุลและความหนาแน่น นะครับ จริงๆก็คือมันจะกลายเป็น P นะครับเท่ากับ dRT ส่วน MW เนาะเพราะเราจะแปลงตรง N ตัวนั้นเป็น G ส่วน MW แล้วก็แปลง G ส่วน V ให้มันเป็นความหนาแน่น แล้วก็จัดรูปใหม่นะครับก็คือเป็น P คูณ MW เท่ากับ dRT นะนั้นเราก็แทนค่าข้อมูล P ก็คือตรงเนี้ย740 ส่วน 760 atm นะแล้ว MW นะครับก็เท่ากับ 64 นะครับตามที่โจทย์กำหนดมา เราจะหาความหนาแน่นถูกไหมครับส่วน R ก็คือ 0.082 T ก็คือ 300 เคลวินนะครับเราจะเห็นว่าตอนเนี้ยถ้าเราเช็คหน่วยมันจะตัดกันหมดแล้วมันจะเหลือหน่วย กรัมต่อลิตรนะครับนั้นเราก็จะได้ความหนาแน่นนะครับเท่ากับ 2.53 กรัมต่อลิตร นั้นแก๊ส P นี้ก็จะมีความหนาแน่นเป็น 2.53 กรัมต่อลิตรนั่นเองนะครับ ต่อไปข้อ 5 นะครับที่อุณหภูมิและความดันเดียวกันสำหรับแก๊สต่อไปนี้ฮีเลียมแก๊สไนโตรเจนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์แก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์จงเรียงลำดับความหนาแน่นของแก๊สทั้ง 4 ชนิดนี้จากสูงไปต่ำ แล้วก็บอกเหตุผลทุกคนสำหรับข้อนี้เนี่ยเราก็ใช้ ideal gas คิดได้เลยเพราะว่าที่อุณหภูมิและความดันเดียวกันจริงๆก็คล้ายๆกับสมการข้อเมื่อกี้ข้อ4ครับทุกคนก็คือ P คูณ MW เท่ากับ dRT เราจะรู้มวลโมเลกุลถูกไหมครับ และความดัน R แล้วก็ T คงที่ดังนั้นความหนาแน่นกับมวลโมเลกุลมันจะแปรผันตามกันซึ่งฮีเลียมมวลโมเลกุลเท่ากับ4แก๊สไนโตรเจนมวลโมเลกุลจะเป็น28นะครับมวลอะตอมของไนโตรเจน14แต่ โมเลกุลของแก๊สไนโตรเจนจะต้องมีมวลต่อมวลเป็น28คาร์บอนไดออกไซด์ก็คือ44ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ก็คือ64เมื่อเราทราบมวลโมเลกุลของแก๊สทั้ง4ชนิด เราก็จะเปรียบเทียบความหนาแน่นได้เพราะ ความหนาแน่นจะแปรผันตามมวลโมเลกุลเนี่ยตามสมการนี้เลยนั้นก็สรุปว่าความหนาแน่นของแก๊สนะครับที่มากสุดนะครับก็จะเป็นซัลเฟอร์ไดออกไซด์เพราะมวลโมเลกุลมากสุดแล้วก็จะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็จะเป็นไนโตรเจนแก๊สไนโตรเจนแล้วก็เป็น ฮีเลียมนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือมวลต่อโมลหรือมวลโมเลกุลของซัลเฟอร์ไดออกไซด์มากกว่าคาร์บอนไดออกไซด์และคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่าแก๊สไนโตรเจนและ แก๊สไนโตรเจนมากกว่าแก๊สฮีเลียมนะครับ ต่อไปข้อ 6 นะครับ ปอดของคนมีความจุ ประมาณ 4.8 ลิตร ที่อุณหภูมิร่างกาย 37 องศาเซลเซียสนะครับ ความดันภายในปอดจะเท่ากับ 1 บรรยากาศ ปอดจะบรรจุ ปอดจะมีอากาศบรรจุอยู่กี่กรัม กำหนดให้อากาศมีออกซิเจนร้อยละ 21 โดยปริมาตรที่เหลือเป็นแก๊สไนโตรเจนแสดงว่าตอนนี้ มันจะมีแก๊สไนโตรเจนกับแก๊สออกซิเจนเท่านั้นถูกไหมครับในอากาศทุกคนครับ ถ้าเราบอกว่าเราทราบปริมาตรเราจะทราบจำนวนโมลตามสมบัติของแก๊สก็คือเมื่อเราวัดที่ความดันและอุณหภูมิเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นแก๊สใดๆก็แล้วแต่ ถ้าปริมาตรเท่ากันมวลก็ต้องเท่ากันด้วย แล้วเราก็จะแปลงร้อยละโดยปริมาตรตรงนี้ให้เป็นโมลได้เลย นั่นหมายความว่าถ้า อากาศ 100 โมล ก็แสดงว่าอากาศจะมีออกซิเจนอยู่ 21 โมล ที่เหลือก็จะเป็นไนโตรเจน ก็เอา 100 ลบ 21 ก็จะได้จำนวนโมลของไนโตรเจน ก็คือเราสามารถเปลี่ยนปริมาตรตรงนี้ไปเป็นโมลได้เลย เพราะตาม กฎของอะโวกาโดถูกไหมครับ โมลเท่ากันปริมาตรเท่ากันที่ความดันและอุณหภูมิเดียวกันนะครับ ต่อให้เป็นแก๊สต่างชนิดกันก็ตามอ่ะสรุปตอนนี้เราก็จะใช้ PV เท่ากับ nRT ในการคำนวณหา มวลนะครับของอากาศ แต่เราต้องได้มวลต่อโมลของอากาศก่อน เพราะตอนนี้เราจะรู้แค่มวลต่อโมลของออกซิเจนกับไนโตรเจน อ่ะ นั้นเราจะหามวลต่อโมลของอากาศก็คือเรารู้แล้วอากาศ 100 โมล แต่มวลของอากาศจะมาจากมวลของไนโตรเจนบวกกับมวลของออกซิเจน ถูกไหมครับนั้นเราก็ จะต้อง หาจาก โมล ทั้งหมดเนี่ยนะครับก็คือ 100 โมล ก็จะได้ว่า ถ้ามวลต่อโมลของออกซิเจนนะครับ เป็น 32 กรัมก็คือจากสูตรนะครับต่อ 1 โมล แล้วก็เปลี่ยน ตรงเนี้ย เพื่อที่จะทำการหา มวลของออกซิเจนเพื่อที่จะไปหามวลไนโตรเจนแล้วมารวมกันเป็นมวลอากาศ นะแล้วตรงนี้เราจะคูณด้วย 21 โมลต่อ 100 โมลก็คือ 21 โมลของออกซิเจน ที่อยู่ใน 100 โมลของอากาศ นั้นถ้ามวลออกซิเจนตัดมวลออกซิเจนเนี่ยเราจะได้มวลของออกซิเจนต่อ 100 โมลของอากาศ แต่คราวนี้เราบอกว่าออกซิเจนกับไนโตรเจน มันอยู่ในอากาศดังนั้นเท่ากับว่าถ้าเราทราบมวลออกซิเจนทราบมวลไนโตรเจน เราก็จะทราบมวลของอากาศ ตอนนี้เราได้มวลของอากาศดังนั้น เราก็เลยใช้วิธีเดียวกันตรงนี้ นะครับหามวลไนโตรเจนก็เลยต้องบวกเพราะว่าในอากาศมีไนโตรเจนกับออกซิเจน ก็จะเป็นกรัมต่อมวลของไนโตรเจนนะครับแล้วก็คูณด้วย เอา100ลบ21มันก็จะเป็น79โมลต่อ100โมลเห็นไหมครับตอนนี้ ตรงนี้ตัดตรงนี้นั้นด้านบนสมการเนี่ยมันจะกลายเป็นเหลือแค่มวลไนโตรเจนบวกกับมวลออกซิเจนซึ่งมันก็คือมวลของอากาศนะแล้วข้างล่างมันก็จะกลายเป็นมวลอากาศเราก็จะได้กรัมต่อมวลของอากาศมาเป็น 28.84 นะครับ แล้วเราก็ใช้ PV เท่ากับ nRT ในการคำนวณแล้วก็เปลี่ยน N เป็น G ส่วน MW เพื่อที่จะคำนวณหา ว่าอากาศนะครับจะบรรจุใน ปอด นะครับ ที่มีมวลกี่กรัมก็คือหา G ตรงนี้ โดย P เป็น 1 atm นะครับ V 4.8 ลิตรนั้น P กับ V เราก็แทนจากข้อมูลที่โจทย์กำหนดให้มาได้เลย แล้ว G ส่วน MW ตัวนี้อ่ะเราทราบ MW ถูกไหมครับ R ก็คือเท่าไหร่ครับ 0.082 ส่วน T ตรงนี้มันคือ 37 องศาเซลเซียสต้องแปลงเป็นเคลวิน ก็จะเท่ากับ 300 เคลวิน นะนั้น ย้ายข้างนะครับ เราก็จะได้มวล เท่ากับ 5.45 กรัม นั่นหมายความว่าภายในปอดนะครับ จะมีอากาศบรรจุอยู่ 5.45 กรัมนั่นเอง ต่อไปข้อ 7 นะครับ ข้อ 7 ในถังอากาศดำน้ำจะอัด อากาศผสม ที่เรียกว่า EANX นะครับ ซึ่งในนี้มันจะประกอบไปด้วยแก๊สไนโตรเจนและแก๊สออกซิเจนผสมกันอยู่ โดยมีความดัน 200 บรรยากาศ ความดัน 200 บรรยากาศเนี่ยมันคือความดันรวมถูกไหมครับ ที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียสนะครับ ถ้า EANX ในถัง นี้ ที่มีขนาด 11.5 ลิตร มันจะมีแก๊สออกซิเจนร้อยละ 32 โดยปริมาตร ความดันย่อยของแก๊ส ของแก๊สแต่ละชนิดมีค่าเท่าไหร่ ทุกคนครับตอนนี้ เรา จะใช้เนี่ย ร้อยละโดยปริมาตรของออกซิเจน นะครับ เอาไปหามวลออกซิเจน และเอาไปหามวลไนโตรเจนได้เลย คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้ก็คือใช้กฎของ อะโวกาโด ที่ความดันและอุณหภูมิเดียวกัน ถ้าเราทราบปริมาตรเราจะทราบ จำนวนโมลถูกไหมครับ นั้นจากตรงนี้เราจะคำนวณหาความดันย่อยของออกซิเจน ก็จะได้ว่า P ออกซิเจนนะครับเท่ากับเศษส่วนโมลออกซิเจนคูณกับความดันรวม ที่เราใช้สูตรนี้เพราะเรารู้ความดันรวมเท่ากับ 200 บรรยากาศ คราวนี้เศษส่วนโมลตรงนี้เราก็จะคำนวณจาก ร้อยละโดยปริมาตรตรงนี้เลยก็คือเปลี่ยนตัวเลขเนี่ย ให้เป็นโมลนะครับทุกคน ดังนั้นโมลของอากาศทั้งหมดโมลของแก๊สทั้งหมดขอโทษทีก็จะเป็น 100 ของออกซิเจนก็จะเป็น 32นะเราก็จะได้เศษส่วนโมล เศษส่วนโมลออกซิเจนก็จะเป็น 32 ส่วนร้อย เราก็จะได้ P ออกซิเจนเท่ากับเนี่ยโมลออกซิเจนนะครับส่วนโมลรวม ซึ่งโมลรวมถ้าเราแปลงมาจากร้อยละ โดยปริมาตรตรงนี้มันก็คือ 100 นั่นเองเนาะก็แทนได้เลยเนี่ยก็จะเป็น P ออกซิเจนเท่ากับ 32 ตรงนี้ 32 บวก 68 68 ก็คือโมลของไนโตรเจนก็คือรวมกันเป็น 100 ครับทุกคน ครับเราก็จะได้ ความดันย่อยของออกซิเจนเท่ากับ 64 atm สำหรับของไนโตรเจนเราก็หาเหมือนกัน แต่จริงๆตอนนี้เรารู้ความดันรวมถูกไหมครับ ง่ายกว่านั้นก็คือ ความดันย่อยของออกซิเจนบวกกับความดันย่อยของไนโตรเจนจะเท่ากับความดันรวม นั้นความดันรวมเป็น 200 เราก็เอา 200 ลบ 164 ได้เลยทุกคนนะ เนี่ยเราก็จะได้ความดันย่อยของไนโตรเจนนะครับ เท่ากับ 136 ATM อันนี้มาดูข้อ 8 นะครับ ข้อสุดท้าย ถังบรรจุ แก๊สไฮโดรเจนนีออนและฮีเลียมที่อุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียสแสดงดังภาพนะครับ โดยที่ก่อนเปิดวาล์วสังเกตนะครับ มีวาล์วสองจุด มีการเชื่อมต่อ ถัง 3 ใบ ก่อนเปิดวาล์วนะครับ มีไฮโดรเจนก็คืออยู่ในใบนี้นีออนอยู่ในใบนี้ แล้วก็ ฮีเลียมอยู่ในใบนี้ก็คือปริมาตรของถังเลยถูกไหมครับเนี่ย โดยที่ มีไฮโดรเจนไอ้โทษทีนะครับ ตัวนี้ไฮโดรเจนอ่ะ 2.02 กรัม แล้วตัวนี้มี นีออนอยู่ 30.39 กรัม เนาะแล้วก็มีฮีเลียมอยู่ในนี้เท่ากับ 2.00 กรัม ตามลำดับข้อ 1 ความดันของแก๊สแต่ละชนิดก่อนเปิดวาล์วเป็นเท่าใด ทุกคนครับก่อนเปิดวาล์วเราก็จะหาในถังแต่ละใบแต่ละใบ เนาะนั้นเราก็จะใช้ ideal gas คำนวณได้เลยนะ ก็จะ คำนวณหาโมลของแต่ละตัวก่อนเพราะเราทราบมวลเนาะก่อนที่เราจะไปใช้ ideal gas ก็คือ PV เท่ากับ nRT เนี่ยนั้นโมลของไฮโดรเจนจาก 2.2 กรัมคูณ 1 โมลส่วนด้วยมวลต่อโมลก็คือ 2.02 หรือก็คือบางทีเราจะใช้ 2 ก็ได้นะครับ แต่มันก็จะได้ตัวเลขประมาณเท่ากัน ก็คือจะได้เท่ากับ 1 โมล นั้นจาก PV เท่ากับ nRT เรารู้โมลแล้ว ความดัน เราจะหาถูกไหมครับ เพราะก่อนเปิดวาล์ว ปริมาตรก็คือ 2 ลิตร อ่ะอุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียสตัวนี้ก็แปลงเป็นเคลวินเนาะก็จะได้นะครับ เท่ากับ 1 โมลคูณกับ 0.082 คูณ 300 เคลวินนะครับ ก็จะได้ความดันย่อยของไฮโดรเจนอ่ะความดันของไฮโดรเจนก่อนเปิดวาล์วนะครับ เท่ากับ 1.23 ATM สำหรับนีออนก็หาเหมือนกันเนาะนั้นเราก็จะมาหาโมลของนีออนก่อนนะครับ ก็จาก 30.39 กรัม ก็คูณด้วย 1 โมลต่อ 20 กรัม นะครับ เพราะ มวลต่อโมลของนีออนเท่ากับ 20 เราก็จะได้โมลเท่ากับ 1.5 โมล นั้นก็มาใช้ PV เท่า nRT ในการคำนวณ V ก็เหมือนเดิมนะครับ ปริมาตรถังก็คือ 4 ลิตรนะครับ จะต่างจากไฮโดรเจน แต่เราคิดจากปริมาตรถังเหมือนเดิม แต่อุณหภูมิต้องเป็น 27 องศาเซลเซียสนะครับ เราก็แทน V ด้วย 4 นะครับ แล้วก็ N ด้วย 1.5 R 0.082 แล้วก็ T เป็น 300 เราก็จะได้ความดันของนีออนในถังใบเนี้ยก่อนที่จะเปิดวาล์วนะครับ เท่ากับ 9.34 atm อ่ะมาดูของฮีเลียมบ้าง เราก็จะต้องหาโมลฮีเลียมก่อน ก็จะได้เป็น 2 กรัมคูณ 1 โมลต่อ 4 กรัม ก็จะได้เท่ากับ 0.5 โมล จาก PV เท่ากับ nRT อ่ะเราจะหาความดัน V ปริมาตรตรงนี้ต้องเป็น 1 ลิตร N ตรงนี้จะเป็น 0.5 ถูกไหมครับ ส่วน R ก็คือ 0.082 T ก็คือ 300 เคลวิน ก็จะได้ความดันของฮีเลียมนะครับ เท่ากับ 12.3 atm อันเนี้ยก่อนเปิดวาล์วคราวนี้ข้อ 8.2 พอเปิดวาล์ว1และ 2 ก็คือเปิดตรงเนี้ย มันจะกลายเป็นแก๊สมารวมกันแล้วทุกคน นั้นความดันตรงเนี้ยมันจะเป็นความดันรวม แต่ทุกคนดูนะ ปริมาตรมันเปลี่ยนเนาะแต่จำนวนโมลไม่เปลี่ยน คือจริงๆมันคิดได้หลายแบบ เราจะคิดจากมวลรวม แล้วก็ใช้ PV เท่ากับ nRT คิดโดย N จะเป็น N รวมก็ได้เนาะหรือเราจะใช้ P1 V1 หาทีละตัวทีละตัวทีละตัว แล้วก็เอามารวมกันก็ได้ แต่พอดูแล้วทุกคนข้อเนี่ยเราหามวลรวมง่ายกว่าถูกไหมครับนั้นมวลรวมของเรานะครับ มาจากของไฮโดรเจนนีออนแล้วก็ฮีเลียม แล้วเราก็ใช้ P V เท่ากับ N รวม RT N รวมก็คือ 3 เราก็จะหาความดันรวมได้ V นะครับ ก็คือตอนนี้ V จะต้องเป็น2บวก4บวก1นะระวังตรงนี้นิดนึง ปริมาตรจะเป็น 7 นะครับ ปริมาตรรวมหลังเปิดวาล์วนะครับ จะเป็น 7 ลิตรนั้นเราก็จะได้ N ก็คือ 3 R ก็ 0.082 อุณหภูมิเดิมก็คือ 300 เคลวิน เราก็จะได้ความดันรวมนะครับ เท่ากับ 10.54 atm นะครับ ดังนั้นแบบฝึกหัดนะครับ 6.2 นะครับ ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับทุกคน